สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับ น้องเชเบตเพิ่งตื่นนะครับ แล้วพ่อเอ็มกำลังจะไปเซเว่นนะ น้องเชเบตพ่อเอ็มไม่ให้น้องเชเบตไปโอเคไหม เออไม่ต้องไป เดี๋ยวให้พี่ออมเล็ตเขาไปให้ วันนี้น้องเชเบตใส่ชุดสีอะไร ใส่ชุดสีเขียว พี่ออมเล็ตใส่ชุดสีม่วง เราจะให้งบคนละยี่สิบบาทนะ ซื้อตามสีชุดโอเคไหม แต่ออมเล็ตวันนี้ต้องซื้อให้น้องนะ สีเขียวนะจำไว้นะของน้องชุดสีอะไร สีเขียวของออมเล็ตสีม่วงนะ เอากล้องออก เอากล้องออก เอากล้องออกไม่เอาไปลูก โอ้โห โตแล้วเล่นกล้องอะไรก็ไม่รู้ เชเบต สีเขียวอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม บอกพี่ออมเล็ต
มะนาว
ไปเองไปเลือกเองเหรอ ไม่ได้หรอก ไม่ให้ไปเฮียดไปเฮียดดูสองคน โอเคนะ ไป เราหนีน้องออมเล็ตน้องเชเบตไปดีกว่าครับ รออยู่นี่นะ เดี๋ยวมา เข้าใจไหม ให้พี่ออมเล็ตซื้อให้ พี่ออมเล็ตซื้อถูกใจแน่นอน ไม่ต้องร้อง โอเคไหม ยี่สิบบาทชุดสีเขียวนะน้องเชเบตไหนนะขอดูชุดทีชุดสีอะไรขอดูชุดหน่อย ชุดมะนาวสีเขียวน่ารักนะ เราอยู่นี่นะเพิ่งตื่นไม่ต้องไปหรอก หัวฟงหัวฟู โอเคแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซเว่นนะครับ แล้วเราก็ถึงเซเว่นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับออมเล็ตอย่าลืมงบออมเล็ตเท่าไหร่
สี่สิบ
งบสี่สิบของน้องเท่าไหร่
ยี่สิบ
ของน้องยี่สิบของออมเล็ตยี่สิบนะ ของน้องสีอะไร
สีเขียว
ของออมเล็ตสีอะไร
ม่ว
เอาไป
ง
ให้ออมเล็ตเข้าไปนะ ให้เวลาห้านาทีนะครับ แล้วให้ออมเล็ตเป็นคนถ่ายด้วยนะ พอห้านาทีถ้าออมเล็ตยังเข้าไปแล้วไม่สำเร็จเพิ่มจะต้องเข้าไปช่วยออมเล็ตนะครับ โอเคตามนี้นะ อ่ะค่อยให้ไปร้อยหนึ่งนะ แต่ให้แค่คนละยี่สิบถูกต้องนะ อ่าออมเล็ตไปถือลุยไปเลยนะครับ เดี๋ยวออมเล็ตจะเป็นคนถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปลุยกันเลย อย่าให้มันสั่นมากนะลูกไป
ทุกคนตอนนี้พวกเรากำลังเข้าไปอุ้ยมีหมาด้วย ไปไป ให้ตีมีอะไรไหมครับ ตอนนี้พ่อพ่อเอ็มให้งบยี่สิบบาทคนละยี่สิบบาทนะคะ พ่อชอบชอบของเชเบตสีเขียว เชเบตไม่ชอบ เดี๋ยวหาให้เชเบตก่อน อันดิ นี่มีอะไรสีเขียวสีเขียวกับสีม่วงบ้างทุกคนช่วยหาหน่อยนะคะ สีเขียวกับสีม่วงเนาะอยู่ไหนเนาะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก นี่สีม่วง อืม จิ๊กก็มีสีม่วงกับเมนทอส นี่พี่ออมเล็ตเอานี้ นี่ พี่ออมเล็ตเหลือกี่บาทนะเดี๋ยวหาให้น้องเชอร์เบตก่อนนะคะ น้องของน้องเชอร์เบตอยู่ไหนเนาะ หาก่อนสิหาก่อนสิหาอุ้ยเอาครูเป็นสีให้เชอร์เบตดีไหมอ่ะ นี่ของโปรดเชอร์เบตเลยค่ะ นี่ เพมอ อ่ะพี่ออมเล็ตได้ไปแล้ว นี่สิบห้าบาท อยาก อืม สวีทค่ะ ถ้าพวกเราเลือกเสร็จพวกเราจะมาคิดตังค์กันนะคะว่าได้เท่าไหร่ หาสิอู้นี่ยี่สิบห้าบาทเลยของโปรดพี่ออมเล็ตด้วย หมดเลย หาก่อนสิ อุ้ยเห็นลูกอมซ่อนมาไว้ในนี้ อุ้ยลูกอมซ่อนไว้ในนี้ค่ะ อ่าพวกเราจะหาไปเรื่อยๆนะ พี่ออมเล็ตได้ไม่ทันแล้วพี่ออมเล็ตไม่รู้จะเลือกอะไรของตัวเอง ทุกคนช่วยหาสีม่วงขอร้องอ่ะช่วยหาสีม่วงหน่อยค่ะอันนี้ใช่สีม่วงไหมอ่ะ ม่วง สีม่วงมีสีม่วงด้วยตรงนั้น สีม่วงตรง แต่ไม่ได้ยี่สิบห้าบาทไง ทุกคนช่วยเอาไปหาเร็วนี้เถอะ นี่คืออะไรอ่ะอยากกินอ่ะแต่ยี่สิบห้าบาท หาสีม่วงก่อนทุกคนช่วยหาสีม่วงหน่อยค่ะ สีตอนนี้คือสีม่วงหายากมากที่ไปเอานี่ดีกว่าง่ายด้วยห้าบาทเอง โอเคอันต่อไป สีเขียวค่ะสีเขียว ให้อะไรให้เชเบตดีของที่เชเบตได้ชอบเนาะ เฮ้ยมีลูกอมด้วย ทุกคนช่วยหาเร็ว ถ้าถ้าถ้าช่วยหาพี่ออมเล็ตเสร็จพี่ออมเล็ตจะถ่ายคลิปทุกวันเลยนะคะช่วยหาหน่อย หาให้น้องเชอร์เบตค่ะ อันนี้ไม่ได้ เฮ้ย มีสองชิ้น ทุกคนพวกเราเรามาช่วยหากันเถอะพี่ออมเล็ตเจอมาร์ชเมลโล่ของพี่ออมเล็ตจ้า นี่ของพี่ออมเล็ตได้เยอะมาก นี่อะไรอะเพมอนี่ เพมอ มีลูกอมก็มีอ่ะไม่รู้มีสีเขียวหรือเปล่าอ่ะสิบบาท เนี่ยเอานี้ สิบบาทโอเคของพี่ออมเล็ตเสร็จแล้วเดี๋ยวของน้องเชเบต ของน้องเชเบตน้องเชเบต โมช่วยหาของน้องเชเบตพวกเราอย่างละสิบหมีเขียวโอ้ตกที่แก้ว ตอนนี้พวกเราจะไปจ่ายตังค์นะคะ นี่เรากำลังจะจ่ายตังค์
นานมากเลยนะครับออมเล็ตเพิ่มต้องเข้ามาดูละเข้ามา
ทุกคนพวกเราหาไม่
หลายนาทียังไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ไหน
ต่อคิวนานมากเลยทุกคนตอนนี้ก็คือแบบต่อคิวนานมาก
ไหนเนาะ เอาไปไหนแล้วเนี่ยออมเล็ต
รอนานมากคนเยอะมากเลยค่ะ
อ่ะจ่ายตังค์ละเป็นไงออมเล็ตโอ้ยเลือกนานมาก โอ้ได้อะไรบ้าง ครบไหมสี่สิบบาท
ครบ
ชัวร์นะลองจ่ายตังค์ดูนะครับว่าครบหรือเปล่านะ
ชัวร์
เรื่องนานมาก เอาต่อแถวต่อแถวต่อแถว อ่ะตอนนี้เขากำลังจ่ายตังค์นะครับ ถ้าถูกต้องเราต้องได้เงินทอนหกสิบบาทนะ
มีออเดอร์ไหมคะ
อ่ะ
ไม่มีค่ะ
all member บอกไม่มีมีแต่ก็บอกไม่มี ไม่เป็นไรครับ
เอา
ไหนดูดิทอนเท่าไหร่ หกสิบบาทหรือเปล่า โอ้
หกสิบบาท
ไป ไป เร็ว โอ้โห ทำไมนานจังออมเล็ต
มันมือถืออ่ะ
ไม่หรอกเวลาถ่ายมือถือข้างหนึ่งแล้วเวลาเราจับข้างหนึ่งแล้วเวลาเราหาอะไรเนี่ยเราต้องหาที่แบบห้าบาทไม่ก็สิบบาท ถ้าเราไปหาแปดบาท หกบาทเนี่ยมันจะเป็นเศษแล้วใช่ไหมมันจะทำให้เรางงถูกไหม
Okay.
มันจะทำให้เรางงแล้ววันนี้ครบใช่ไหม
ใช่
อ่ะใส่ตะกร้าไว้ก่อนดูที่ได้อะไรบ้าง อ่าสีม่วงสามอย่างนะนะครับ แล้วก็สีเขียวสองอย่างก็ถือว่าถูกต้องนะเดี๋ยวเรา ไปเราลองให้น้องเชเบตว่าน้องเชเบตจะถูกใจหรือเปล่านะครับผมกว่าออมเล็ตจะได้มานี่ยากเย็นมากแล้วเดี๋ยวเพิ่มก็จะลองตัดคลิปที่ออมเล็ตเขาถ่ายดูนะครับ ว่าเขาถ่ายมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้างหรือเปล่านะ หรือว่าเงียบก็ไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับเราไปเจอกันที่บ้านนะครับไป
โอ้โห โอ้ ทีนี้พวกเราก็แบบกำลังไปหาน้องเชอร์เบตนะคะน้องเชอร์เบตเล่นกับพี่ฟูดี้แล้วค่ะ
ออกมาแล้วเหรอน้องเชเบตออกมาแล้วเหรอ
นี่ออกมาแล้วจ้า
อ่า อ่า
เชอร์เบตตังๆ
อ่าเชเบตกับตังตัง Channel นะครับ ไหนถูกใจไหมถูกใจไหม ถูกใจไหมครับที่ซื้อมาให้เนี่ยถูกใจไหม อ่า
เดี๋ยวพี่แบ่งเดี๋ยวพี่แบ่ง
กินด้วยกันนะครับน้องเชเบตน่าจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะออมเล็ตเป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เออแล้วได้ขนมอะไรมาบ้างขอดูสรุปอีกทีหนึ่งของออมเล็ตได้อะไรบ้าง
ออมเล็ตได้มาร์ชเมลโล่ค่ะ
มัชเมลโล่
แล้วก็มาร์ชเมลโล่
มัชเมลโล่อีกแล้ว
พ่อเอ็มหนูไม่ชอบจะอันนี้
แล้วก็แล้วก็แหวนเพชรโหยี่สิบบาท
หนูไม่ชอบจะอันนี้
หนูไม่ชอบพ่อเอ็มขอเลยละกันนะครับโอเคน้องเชเบตไม่ชอบนะโอเค
ให้พี่ตังตังให้พี่ตังตัง
อ่ะให้ตังๆเลยอ่ะหนูไม่ชอบให้ตังๆอ่า อ่าโอเคไปแล้วนะครับ
มาพี่ไม่ให้กระเด็นเลย
งงงงมีการงงนิดหน่อยครับ หนูไม่ชอบใช่ไหมเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้น่ะโอเค เนี่ยพี่ออมเล็ตเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้เนี่ยตั้งตั้งแกะกินเลยน้องเชเบตไม่ชอบนะ ดูสิเขาอุตส่าห์ตั้งใจซื้อมาให้ยังไม่ชอบอีกเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มายืนงงคนอื่นเขากินขนมกันเนี่ยพี่เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาพูดว่าหนูไม่ชอบได้ยังไงโหเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ โอ้ดูดิ
อันนี้หนูเคยกินแล้วแต่ไม่อร่อย
เออไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินเลย
พ่อเอ็ม ใส่หน้าอย่างนี้นะโอเค
เออ เออดูเขากินกันดิมีนี่นี่ดูเขากินกันดิโอ้โหอร่อยสีเขียวดูสีเขียว
เหมือน กระฉิกกระฉับกระฉิกกระฉับปูนปูน
นี่เห็นไหม นี่ดูนี่อันนี้ก็ไม่ได้กินกับเขาแล้วบอกว่าไม่ชอบโอ้
พ่อเอ็ม
อ่ะป้อนน้องเชเบตหน่อย
มาเคเตอร์
อุ้ยไม่ชอบกินมาเจโจโอ้โหอุตส่าห์ไปซื้อให้วันหลังพ่อจะไม่ซื้อให้น้องเชเบตแล้วเสียน้ำใจโอ้ ไม่เอาแล้ว
นายออมเล็ตต้องกระสิกกระสักกระสิกกระสักมือถือ
อืม โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสรุปก็เสร็จภารกิจนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเอาไม่เลยสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
กระชิกกระชักกระชิก สวัสดีค่ะ กินลูกอมอ่ะระหว่างเรา
ฝากซื้อให้อ่ะลูกปะ
เนี่ยเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ก็ไม่กินเนี่ยเขากินกันอร่อยอร่อยดูเขากินกันอร่อยอร่อย
กินข้าว
นี่
ไปเร็วลูกปะ
อุตส่าห์เสียน้ำเสียน้ำใจเสียน้ำใจมากเลยทำเป็นประชดไม่กินไม่กินเฮ้ยเราจะไปซื้อมาฝากแล้ว
ทำไมอ่ะไม่กินเหรอ ไม่น่ารักเลยนะไปเลย
เขาอุตส่าห์ตั้งใจซื้อมาให้เห็นตัวเองเพิ่งตื่นนอน แล้วตัวเองก็ไม่กินของเขา
พ่อเอ็มค่ะ
อืมโอ
เพชร้จริงออมเล็ต